มาครับพี่น้อง พี่น้อง กินซอยจุ๊ครับผม แซ่บๆ โอ้ย แมงวันจักมาแต่ไสเว้ย จุไข่หลัง จุตับ เนื้อสด 30 กีบ แจ่วขมๆ ด้วยเข้าไปบัดนี้ โอ้ย เบื่อแมงวันเด้อ ลมพัดว่อยๆ ตับสดๆ โอ้ย ทรงผม แมงวันหลาย ซ่างมันเถาะ ข้าวเที่ยง นี่เด้แมงวันน่ะ มาสูนแท้เด้ ไข่หลัง ย้ายที่ เจ้าที่มันแรงอยู่นี่ เนื้อสดๆ ใส่กับเพกาขมๆ จักเป็นหยัง ว่าสิกินแซ่บๆ ผมบ่มัก บ่มักแมงวัน แมงวันยามใดมาผมกินข้าวบ่แซ่บยาม จักเป็นหยังโลด ขออภัยเด้อ ได้เนื้อมางามๆ เนื้อ 30 กีบ เอาไปกินข้างหลังต่อดอกพี่น้อง ผมซังหลาย ยามบ่กิน ยามบ่กินก็บ่มา ตาหน่ายครับ มันเห็นแล้วมันกินบ่แซ่บพี่น้อง โอ้ย มึงเด้อ โอ้ย กำลังกินแซ่บๆ เดี๋ยวไปกินต่อข้างหลังเด้อพี่น้องครับผม เบิ่ง เบิ่ง มันตอมเต็มอยู่ ย่านพี่น้องหนหวยบ่แม่นหยังดอก ได้คลิปสั้นซ้ำบัดนี้ โอ้ย มาสูญหายแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเนื้อสดๆ มานะครับผม พี่น้องเดี๋ยวไปกินต่อข้างหลังกับพวกอ้ายเด้อพี่น้องครับผม แมงวันมันหลาย มันบ่แซ่บไปนะครับผม สวัสดีครับ นี่เอามาคั่วสุกอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับผม คั่วใส่เพี้ย ง่ายๆ นี่ กินบ่เบิดบางหัน อยากกินแซ่บๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แมงวันมันหลาย เงือดคัก แซ่บเปิดปะนี่ นี่ รอไฟเดือด นี่ โอ้ย นี่ ต้มเพี้ยครับผม คั่วเพี้ยนี่แหละสุดยอดพี่น้อง เนี่ย แซ่บบ่ ไปจุอีกรอบหนึ่งครับผม จุแซ่บๆ อีกรอบหนึ่งโลดครับผม แซ่บดี บรรยากาศในป่าในดง นี่ บรรยากาศในป่าในดงครับผม กินง่ายๆ นี่ โอ้ อันนี้เป็นลวก คั่วลวกนะครับ แบบสุก จิ้มกับแจ่วบัดนี้ โอ้ แจ่วขมๆ พี่น้องครับผม เบิ่ง โอ้ย เนื้อไปพลอย เนื้อเป็นเนื้ออันนี้พี่น้อง นี่ โอ้ย แซ่บๆ โลด อื้อหือ โอ้ แซ่บครับ แซ่บ ตับ ตับสดๆ แมงวันหลายหลาย จุเข้าไป นู่น เขาบ่ถ่ายคนกิน คนกินว่าบ่ให้ถ่าย แซ่บๆ เหมือนกันครับ เบิ่งแต่เนื้อก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มีไข่หลัง มีผ้าขี้ริ้ว 30 กีบ ตับ ไข่หลัง เนื้อลาย เนื้อติดมัน เนื้อลาย แจ่วขมๆ แจ่วดีขมๆ
แมงวันพร้อม
แมงวันพร้อม แกล้มกับพีกา แซ่บ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักสะเดาก็มี เดาหวานๆ มาซั่น หวานใส่ขมแปรตาย แซ่บโลด จิ้มเอา จิ้มเอานะครับ โอ้ ไข่หลัง นี่ไข่หลัง สุดยอด